อุ้ยถ้าหินย้อยหินยอกเด็น้อยๆนี้แต่ก็มีนะจ๊ะ
ผมเจอเยอะกว่านี้วันนี้คุณยังตะลึงอีกเหรอแล้วคุณเจอเยอะขนาดนี้คุณเจอแล้วคุณเจอที่ผมเจอคุณตะลึงมาก
หินย้อย สามารถเอาไปวางไว้ได้ไหม
ผมมีอยู่นะเป็นกองเลยคุณไม่เอา
ไม่อยากใช้ วิสไปเดอร์แมนอันตัวจิ๋ว <laughs> ดูแน่ creeper แกระเบิดมาเลย
โอ้เล่น creeper หนุกมาก creeper โอ้ยมันไม่ชอบอะไรมืดๆเลย
คือหาไฟสิ
มันนานๆทีจะเข้าถ้ำเนี่ย
ไม่หาไฟสิบ้า
โอ้ พี่บ่าวไม่มีไฟฉาย
โอ้ดูสิ ทำตั้งใหญ่
เฮ้ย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 ผมเจอสิ่งหายากยากมากยากที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
อะไร
เร็วฮัลโหลโรโรโร ชิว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 
เขาน่าจะตกแต่ง อะไรจ๊ะ
มานี่โอ้ skeleton เขมุมมา
อะไร
นี่เร็ว
อะไรของคุณช่วยข้าทีจ้ะ
การรีบคาดิคุณมีอาวุธตั้งเยอะแยะ
ไปไหนอะ ไปไหน
กูว่าไปดิ
ของแก ว้าไปเลยผมจะตายเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ได้คู่เลยเรียบร้อย นี่ลาวาลาวาลาวามันนี่
อะไร
ข้างหลังของคุณเนี่ยมัน
อ่ะถ้าไม่มีประโยชน์เนี่ยผมตบหัวที่มัน
เยอะมาก
อะไรไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงจัดการพวกนี้ก่อนนะแม่
ไหนไหนไหนมีอะไรเลย
โซ่ผมมีเนี่ย
ขี้ของวะ
ไม่ขี้หกเน้นเน้นเลย
ทองนี่นะ
ไม่มานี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 ่
อะไร
เห็นไอ้ spawner ตรงนี้ไหม เดี๋ยวคุณดูนะคุณมีฐานไหม มีฐานปะ
บอลมีเสียมุม
เอา
แล้วบ้านคุณมีไหมที่บ้านมีไหม
แล้ว ที่บ้านในนี้มันใหญ่มุมอ่ะน่าจะเจอนะคุณแม่ไอ้ถ้ำพวกนี้
มาไม่มีกล่อง
นี่เจอแผ่นซีดีด้วยเนี่ยโอ้ยขอโทษครับ
ทำไปทำไมใช่ใช่
เฮ้ยเจอที่ขี่ม้า
ใช่เอ้ย มันสปอยละ ตายอ่ะ
อุ้ย
มีแค่นี้เหรอของ
มีเยอะกว่านี้มั้งมันเหมือนจะเป็นถ้ำดันเจียนมุมอ่ะแมงมุมอ่ะ
ว้าไปนะ
คุณช่วยเอาถ่านมาได้ไหมเอาอะไรก็ได้ที่มันแสงอะมีแสงอะ
เที่ยวอะไร
เอาก็ได้อะมีเยอะแยะ
มันไม่มีอะไร
มีมุมไงมี TNT ผมทำเป็น TNT ดีกว่าเดี๋ยวระเบิด creeper พวกนี้
อะไร
เฮ้ย เจอของดี
อะไร
เอ้ ผมรู้ไอ้พวกคำสั่งพวกเนี้ยคำสั่งอ่ะไอ้ดิรู้ไอ้ความรักของเกมเนี่ยมันน่าจะมันนะนี่นะมันแน่ๆคุณหนูเรียกมันมากๆติดโคเขาผู้ช่วยไม่รู้หรอกมั้ง
เดี๋ยวผมหาอะไรก่อน
นะ อะไร
ครับอะไรดี
เขาไม่สนใจผมเลย ไปแล้ว
เดี๋ยว
มีทับใหญ่เหมือนกันนี่อู้เราอะ ที่เดิมไว้เนี่ยโอ้ใช่ที่เดิม ที่เดิมที่คุณเคย โอเคลงมาไกลกันพอแล้วดีก็ขุดต่อเลย ขุดต่อเลยนี่
มืดแล้วนะ
ใช่มืดแล้วแล้ว creeper เยอะเลย อย่าไปเลยดีกว่า
จะจบคลิปดีไหม
ไอ้เนี่ยคนนี้ก็จะจบคลิปมึงเดียวแล้วเนี่ย
ก็มันจริงไหมล่ะ
ไม่จริงไม่เชื่อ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 คนนี่
ก็มันจริงไหม ก็มันถึงเวลาที่จะ
ทำเพื่อคนดูหน่อยแซ่คุณนี่มันขี้เกียจจริงๆ
ไม่ใช่เรียกว่าการพักผ่อนในจากชีวิตประจำวัน
พักคุณก็พักเยอะเกินเขาพักเป็นเยอะมากเกินไปแล้วคุณ แต่ว่าผมหาสักพักแล้วผมก็ต้องออกไปแล้วกัน
เขาเรียกว่าพักผ่อนในชีวิตประจำวันเนาะ
นอนเดี๋ยวนอนตั้งวันดีนะ อุ้ย
เดี๋ยวฉันจะฝากอะไร
ว่าผมทิ้งแล้วนะเอ้ย creeper ข้างหลังอ่ะ
ให้
อย่า
อย่าง
นี่ creeper เรียบร้อย ผม bug อ่ะผมเห็น creeper มัน
นอนไหม
ว้ามาเลย
นอนไปเลย คุณประตูบ้าน
ปิดแล้ว จะเปิดไหมน่ะ โหน <laughs> คุณขาด ว่าเราผมว่าผมสะสมของได้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ส่วนผมก็จะหาถ่านนะ
ส่วนคุณ ไม่มีฐานใช่ไหม
ไม่มีเลยเราก็ไปหาถ่าน
ไปตัดไม้เยอะ นั่นคือคำสั่งคือตัดไม้เยอะ
คุณ creeper มันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
หนีข้างบนสิ
ข้างบนนั่นแหละก็มี
เอาแล้วทำไงอ่ะก็กระโดดลงไปเลยดิ
กระโดดนะ ก็มันอยู่กระโดดได้ไงมันอยู่ตรงข้ามเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยแผ่นซีดีอ่ะซีดีนี่ทำได้บ้างอ่ะ อุ้ยอย่างเล็กเลยอุ้ย ผมไม่ชอบเลย
โอ้ยมันระเบิดแล้ว
จบแล้วบ้านผม
ระเบิดต้นไม้อ่ะ
เสียงผมมันไม่มีแรงเลยอ่ะ
หน้าเล็กในสามีพิษนะ
ผมขอทำไอ้
หน้าเล็กในสามีพิษนะ
แม่เสาจะมีตัวหนึ่งตัวที่เป็นมีพิษอะถ้าคุณโดนยิงไปคุณก็ตายอะคุณไม่สามารถทำอะไรได้คุณทั้ง ติดพิษ
บ้านผมอะน่ากลัวสุด
ตาบอด ไหนก็ไปไหนไม่ได้ด้วย
แต่ว่าบ้านผมก็ปลอดภัยนะมันอะ
ขนาดนะนะ ไปก็คุณตาย อะ ต่างคนต่างเผาอะไรกันเองปะเนี่ยคุณเหล็กคุณก็เผาเองใช่ไหม ตอนนี้ผมจะสร้างชุดเกราะเต็มชุดแล้วส่วนคนมีเกราะอยู่แล้ว เกราะผมพังแล้วเนี่ยคือแบบเลยเสาแบบผมบู๊มากเกินไปอ่ะ
ฉันครับ และ
เชิงผมเป็นคนแบบมันแบบหายใจไม่ออกมันเขาคนเสียหายใจไม่ออกเลย ทีนี้ทำไงนะทีเนี่ยทีนี่ทำยังไงนะ อ๋อขาดวิตามินอยู่นี่หว่า โอเค เออผมหายใจไม่ออกเลยอ่ะตายแน่ผมแน่พูดอะไรวะเนี่ยเดมอน
เขาดูแปลกๆนะ
ใช่ผมหายใจไม่ออกเลยเออไม่ใช่ผมเป็นหวัดอ่ะ
อืม
เออไม่ใช่ผมไม่ใช่อะไรนะผมเจ็บคอผมก็พูดไม่ชัดหน่อย
หรือเปล่า
แล้วผมก็ขอจบคลิปกันแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคาไฟแล้ว
ผมเจ็บคอมากๆเลยตอนเนี้ยคือ
เอ้ย
เจ็บไปตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ยังไม่หายเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณ
อาจจะไม่มากขนาดนั้น
เดี๋ยว
อะไร
ตกมาที่มัน
เอาอะไรอีก
มันไปไหนแล้ว
ใครทำอะไรแล้วเนี่ย
ผมคาไฟสองอันแต่มันหายไปไหนไม่รู้ช่างมัน
มันคนของเต็มไหม
เต็มมากคุณดิดูดิอ๋อนี่ไงผมถือแล้วอันนั้น
อือฮึ
เอาคุณมาเอามา
มามามา
เอาไป
คิดถึงอ่ะอยากโคตรคิดถึงเลยไหนวะเนี่ย
เห็นไหม
โอเค
โอเคแล้วก็ขอ
เออเอาละก็ขอจบคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราด้วยนะผมขอไปก่อนนะบ๊ายบายครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เออ